ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทนกอนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่จีนนะครับทุกคน วันนี้เราจะไปดูหมีแพนด้านะครับทุกคน วันนี้เราไปด้วยกันสามคนในแท็กซี่นะครับ แล้วก็ นี่คุณอย่างลูกพี่ลูกน้องผมนะ แล้วก็นี่ก็ลูกพี่ลูกน้องผมอีกคนหนึ่งคุณเฉินนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาด้วยแหละ แต่ก็คือนั่งแยกๆกันนะก็คือหนุ่มๆสามคนนั่งแท็กซี่ด้วยกันแค่นั้นแหละครับ ก็ไปชมคลิปนี้กันนะครับ ไปดูแพนด้ากันนะครับทุกคน ก็มาถึงสวนสัตว์ที่จะไปดูแพนด้ากันแล้วนะครับ คือบอกเลยนะว่าเอ่อจีนที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองแบบเสฉวนนะครับ ตรงเฉิงตูอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเมืองที่แบบสไตล์แพนด้ามากเลยทุกคน เพราะว่า มันมีทั้งรูปปั้นแพนด้าแล้วก็ตุ๊กตาแพนด้าขายเยอะแยะนะทุกคน คือแพนด้ามันมีถิ่นตั้งอยู่ในเมืองนี้ของจีนไงทุกคน มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เมืองที่นี่ก็จะแบบสไตล์แพนด้าหน่อยนะทุกคน ก่อนจะไปดูแพนด้านะครับทุกคนคือเข้าห้องน้ำเสร็จจะมาดูตุ๊กตาแพนด้าหน่อยเพราะว่าผมก็ว่าจะซื้อตุ๊กตาแพนด้าหน่อยนะทุกคน คือจะดูว่ามีตัวไหนที่อยากได้ไหมอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่มีตัวที่ผมอยากได้นะครับ คือมันแพงด้วยไงทุกคน ลูกพี่ลูกน้องผมก็ดูเสร็จแล้วไม่มีใครอยากได้ตัวไหนเหมือนกันนะครับ ทุกคนครับผมเจอแพนด้าแล้วทุกคนนี่มันนั่งอยู่นี่นะครับ ไม่รู้มันทำอะไรมันนอนเล่นหรือเปล่านะครับ เหมือนว่ามันกำลัง แบบเกาพุงอะไรหรือเปล่าเอ๊ะแต่ว่าที่แน่ๆมันกินไม้ไผ่อยู่นะครับตอนนี้ ถ้ามีเยอะหน่อยก็ดีนะแต่มีแค่ ตัวนี้ตัวเดียวจริงๆเห็นมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่า เห็นไม่ชัดเพราะ มันนอนหลับอยู่แล้วพุ่มไม้บังอยู่นะครับ นี่คือนกยุงครับทุกคน ตอนนี้มันแบบว่า มัน หัวมันหายไปไหน มันมุดหัวอะไรของมันวะเนี่ยไม่เห็นหัวเลย อย่างกับนกยุงหัวขาดทุกคน โอเคมันมาแล้วหัวออกมาแล้วทุกคนแม่งมุดได้เนียนสุดๆอะ ส่วนนี้ก็คือแพนด้าแดงนะครับแพนด้าแดงนอนหลับอยู่บนต้นไม้นะครับทุกคน
อะไรอ่ะ อ๋อหมีแดง
สี่ตัว สี่ตัว
ตรงนี้คือห้ามสูบบุหรี่นะครับ นั่นแหละ
小大，你感觉怎样？
啊，还不错了，这个熊猫基地，嗯，没有声音。
นี่นะครับเราจะมาซื้อตุ๊กตาแพนด้านะครับทุกคน แต่ว่าผมซื้อแล้วแหละ นี่คือแพนด้าเผือกนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบสี่ หยวนนะครับ เป็นแพนด้าที่แบบว่าจุดบริเวณของร่างกายทุกส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยคือเป็นสีน้ำตาลนะครับทุกคน คือแพนด้าแบบเนี้ยที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยผมอยากได้มานานแล้วนะครับทุกคน ตั้งแต่ก่อนไปจีนแล้ว ผมว่าแล้วว่าผมจะต้องเจอ เพราะว่าจีนที่ผมไปเนี่ยมันเป็นซื่อชวนหรือว่าเสฉวนนั่นเองไงทุกคน อืม ซื้อมาโคตรเยอะเลยทุกอย่าง
ซื้อฝากคนอื่น สองคน
แม่งซื้อมาเยอะกว่ากู เนี่ยซีนของเราเนี่ยเป็นเป็นสีน้ำตาล ชื่อว่าแพนด้าเผือก เนี่ย
เทียนหลอกด่า
ไม่ มันชื่อแพนด้าเผือกจริง ซิน เขาเรียกแพนด้าเผือกจริง โอเค ตอนนี้ก็ทุ่มๆแล้วนะครับ เป็นกลางคืนแล้ว เราก็มากินชาบูกันนะครับ
น้องเขาเพิ่มซีอิ๊วมายังอ่ะ ซีอิ๊ว
ทุกคนหลังจากที่ทุกคนครับหลังจากที่ผมกินชาบูเสร็จนะครับทุกคนพอดีผมกับคุณหยางกับคุณเฉินที่เป็นลูกพี่ลูกน้องผมนะครับ เข้ามาในห้องพักด้วยกันในนี้นะครับทุกคนปรากฏว่าผมเจอนี่ รูปโป๊ รูปโป๊ตรงนี้เลยทุกคน รูปโป๊ตรงนี้เลยมันมันวางมันวางอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยแบบเก็บมาแม่งเลย เออ มาได้ไงวะก็งง
ไม่รู้จัก ออกไปจากห้องเลย
คือแบบ เออเฮ้ยทุกคน แปลกไหม มาได้ไงวะ เอ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ใช่แค่ตรงนี้นะทุกคน ตอนผม ตอนตอนอยู่ข้างนอกก็เห็นรูปโป๊เยอะเต็มพื้นเลยนะทุกคน ผมก็ เจอรูปโป๊เยอะ แล้วก็มาเจอในห้องเนี่ย ผมก็เลยเก็บแม่งเลย นะครับ
四川มันฉงชิ่งไม่ใช่หรอ
ฮะ
四川กับฉงชิ่งจังหวัดเดียวกันไม่ใช่หรอ
ซื่อชวนคือเสฉวน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ ตอนนี้ก็ขอพักผ่อนกันนะครับทุกคน
ขอบคุณครับทุกคนยังไงก็ขอให้สนุกแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ